เวลาที่จะเปิดเผยนะคะในเรื่องราวของการที่จะขับเคลื่อนพลังงานนะคะในสิ่งที่คุณมองไม่เห็น แต่สัมผัสด้วยความรู้สึกนั่นแหละนะคะในเรื่องราวของการเนี่ยมันจะต้องทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอและตลอดเวลานะคะทุกวันคือทุกวันเหมือนกินข้าวอ่ะเรากินข้าวจนเคยชินแล้วเรารู้ว่าข้าวมันมีความสำคัญกับร่างกายและสุขภาพเรา แต่เราไม่รู้ว่าจิตของเราเนี่ยมันเป็นตัวดึงตัวดูดนะคะตัวดึงตัวดูดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาเข้ามาหาเรา แต่เราไม่ให้อาหารจิตไม่ให้อาหารใจ นี่เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องฝึกเรื่องนี้ แรกๆเราอาจจะฝึกโดยที่ไม่คุ้นเคยนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ใช้ไปเนี่ยโดยที่บอกว่ามันจะเป็นเรื่องดีและจะเป็นเรื่องราวที่การจะถ่ายทอดให้กับคนยุคใหม่นะคะซึ่งคนยุคใหม่เกิดมาจะต้องรู้จักเวทมนต์ในเรื่องราวการขับเคลื่อนพลังงานชีวิตตนเองอ่ะไม่งั้นน่ะนะคะคุณก็จะโดนโลกกลืนกินกับนะคะในเรื่องราวคลื่นพลังลบๆนะคะข้อมูลนะคะที่มันไม่ได้